ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกท่านนะคะ วันนี้หัวข้อที่จะมาเล่าสู่กันฟังก็จะเป็นเรื่องปัญหาพฤติกรรมและพัฒนาการทางด้านอารมณ์และสังคมที่พบบ่อยในเด็ก ก็วัตถุประสงค์ก็จะมีอยู่2หัวข้อนะคะ ปัญหาที่พบบ่อยที่พี่เลี้ยงสามารถให้การดูแลและก็ปรับพฤติกรรมเบื้องต้นได้ อีกหัวข้อที่2ก็คือกรณีศึกษานะคะ แล้วก็ที่จะควรจะส่งพบแพทย์ค่ะ ขอทวนความของเก่าเล็กน้อยนะคะ พัฒนาการด้านจิตใจอารมณ์สังคมในเด็กแรกเกิดถึง3ปีนะคะ ในเด็กแรกเกิดเนี่ยเมื่อเขาเกิดมาแล้วเนี่ยเขาเริ่มที่จะรับรู้โลกภายนอก และเขาก็จะแสดงพฤติกรรม ยกตัวอย่างเช่นร้องหรือว่า เวลาที่แม่ให้นมเขามองหน้า หรือว่าการที่มีแม่หรือผู้เลี้ยงดูหลักเนี่ยมาตอบสนองกับเขาแล้วเขาก็สงบไป หรือเขามีรอยยิ้มน้อยๆเกิดขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ทำให้ผู้เลี้ยงดูหลักก็คือแม่เนี่ยเกิดความรู้สึกผูกพันต่อเด็กได้ทันทีหลังเกิดนะคะ แล้วก็ไอ้ความผูกพันระหว่างแม่ลูกเนี่ยก็จะเป็นฐานสำคัญนะคะทำให้เด็กมีความมั่นคงในจิตใจ แล้วก็ส่งผลต่อพัฒนาการด้านอารมณ์และสังคม และบุคลิกภาพของเด็กในลำดับถัดไป นอกจากนี้เนี่ยเด็กจะแสดงออกว่าผูกพันเมื่อเด็กโตขึ้น เด็กก็แสดงออกว่าผูกพันกับผู้เลี้ยงดูด้วยพฤติกรรมต่างๆ เช่นการมองหน้าสบตา การยิ้มให้ก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นเมื่อเด็กอายุประมาณ 2-3 เดือนนะคะ หรือว่าแสดงท่าอ้อนให้อุ้มเงี้ยเมื่อเด็กอายุ 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือนตรงนี้จะเห็นมากขึ้นชัดเจน ผู้เลี้ยงดูก็จะพัฒนาบทบาทการเป็นพ่อแม่ได้ ผูกพันมากยิ่งขึ้นตามลำดับ ซึ่งผู้เลี้ยงดูที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นพี่เลี้ยงที่ศูนย์เด็กเล็ก เนื่องจากว่าเด็กเองก็จะมาอยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กเป็นระยะเวลา มากกว่า 8 ชั่วโมงในเด็กบางคนนะคะนั้นพี่เลี้ยงเด็กก็จะเป็นเสมือนหนึ่งของพ่อแม่เด็กที่ศูนย์เด็กเล็กนะคะ แล้วก็จะถ้าพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยมีการตอบสนองกับเด็กอย่างเหมาะสมเนี่ยจะส่งผลให้เด็กเนี่ยเริ่มที่จะเรียนรู้โลกภายนอก แล้วก็เชื่อถือไว้วางใจต่อโลกภายนอก ซึ่งเป็นช่วงแรกของชีวิตของเขาเนี่ย การที่เด็กจะรับรู้และเชื่อถือได้เนี่ยก็คือการที่พี่เลี้ยงตอบสนองทางด้าน การกิน การนอน การที่ทำให้เขาสบายตัว หรือช่วงเวลาที่เขาหงุดหงิดใจแล้วเข้าไปโอบไปปลอบประโลมหรือไปกอด การที่เขาอึดอัดเวลาที่เขาขับถ่ายแล้วเราไปช่วยทำให้เขาสบายตัวขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเด็กจะค่อยๆรู้สึกว่าโลกภายนอกเนี่ยมันก็ดีจริงๆนะ เราสามารถที่จะสร้างความผูกพันกับคนอื่นที่เป็นโลกภายนอก ได้ พอเด็กเริ่มมีแบบนี้ในช่วงขวบปีแรกเนี่ยเด็กจะเอาความพัฒนาการด้านนี้ความสัมพันธ์อันนี้ส่งต่อไปเมื่อเขาโตขึ้นไปตามลำดับนะคะ ในเด็กอายุ1-2 ปีเนี่ยเด็กจะเริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เด็กเดินได้เองบอกความต้องการเริ่มได้เป็นคำเดี่ยวๆที่อายุ1ปี พอ2ปีเริ่มเป็นคำคู่ไม่เอาไปด้วย แม่กอดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเด็กก็จะค่อยๆรู้ว่าเขาเองเนี่ยสามารถที่จะจัดการตัวเองได้ สามารถที่จะจัดการสิ่งแวดล้อมบางอย่างได้ ดังนั้นเขาจะเริ่มพัฒนาความรู้สึกเป็นตัวของตัวเองเพิ่มขึ้นตามลำดับไม่เหมือนกับเด็กในขวบปีแรก แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือเด็กก็จะเริ่มมีพฤติกรรมเรื่องดื้อดึงเอาแต่ใจตนเองนะแล้วก็มีปัญหาเรื่องร้องอาละวาดในเด็กบางราย ซึ่งอันนี้เป็นพัฒนาการปกติที่เกิดขึ้นได้ในช่วงวัยนี้นะคะ สิ่งที่เราจะช่วยได้เนี่ยคือพอเด็กจะเริ่มเป็นตัวของตัวเองเนี่ยถ้าเราจะช่วยให้ง่ายขึ้นก็คือให้เขาได้มีโอกาสได้ทำด้วยตัวเอง ในลักษณะที่สอดคล้องกับความสามารถของพัฒนาการของเด็ก ยกตัวอย่างเช่น ถ้าในเด็กอายุขวบหนึ่งเด็กอาจจะเริ่มหัดใช้ช้อนได้บ้าง เด็กดื่มน้ำจากแก้วเองได้ เราก็เตรียมแก้วที่ขนาดไซส์ให้มันพอเหมาะกับที่เด็กจะถือกิน ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ทำให้เด็กค่อยๆค่อยๆที่ไม่ต้องหงุดหงิดใจว่าฉันอยากจะทำเองแล้วฉันไม่ได้ทำเนาะการแก้ปัญหาพฤติกรรมเหล่านี้ถ้าเรามองเด็กอย่างที่เข้าใจพัฒนาการแล้วก็มีเหตุมีผลเนี่ยก็จะลดปัญหาเรื่องที่เด็กดื้อดึงเอาแต่ใจตนเองหรือว่าร้องอาละวาดได้ค่ะ เมื่อเด็กโตขึ้น 2-5 ปีเนาะเด็กก็จะเริ่มมีการทดลองละลองคิดลองผิดลองถูกจะทดลองทำนะคะก็ต้องเปิดพื้นที่ให้เด็กได้ทดลองนะคะเพราะว่าวัยเขาเป็นเช่นนั้นเองอยากรู้อยากเห็นช่างถามขณะเดียวกันก็เหมือนเดิมก็ยังมีความรู้สึกเป็นตัวของตัวเองอยากจะควบคุมโลกภายนอกแต่ตัวเองก็ยังจัดการ เองทั้งหมดก็ไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือร้องอาละวาดบางคนก็มีทำร้ายข้าวของก็มีถ้าเราเตรียมเด็กมาไม่ดีนะคะในเด็กวัยนี้เนี่ยเด็กจะเริ่มรู้จักเพศของตัวเองแล้วก็เริ่มเลียนแบบบทบาททางเพศนะคะวิธีที่เราดูแลของเด็กวัยนี้ที่จะทำให้พัฒนาการด้านจิตใจอารมณ์และสังคมเนี่ยมันสอดคล้องกับวัยของเด็กก็คือตอบคำถามช่วงนี้เด็กจะชอบถาม2ขวบเนี่ยชอบถามอะไรถ้าเด็ก3ขวบคือชอบถามว่าทำไมดังนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆตอบคำถามอธิบายสั้นๆถ้าให้ดีคือให้มีการได้ทดลองทำได้เห็นด้วยตัวเองได้ยินด้วยตัวเองได้ดมกลิ่นด้วยตัวเองทั้งหมดนี้จะทำให้ประสาทสัมผัสของเด็กเชื่อมโยงกับการเรียนรู้ได้ดีขึ้นหนังสือนิทานเป็นแบบอย่างในการที่จะช่วยให้เด็กจัดการกับปัญหาเรื่องอารมณ์และพฤติกรรมเหมาะสมนะคะ ค่ะ วันนี้ที่จะมานำเสนอในประเด็นปัญหาที่พบบ่อยของพัฒนาการด้านอารมณ์และสังคมเบื้องต้นที่พี่เลี้ยงดูแลได้เลยเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 5-6 หัวข้อนะคะเดี๋ยวจะนำเสนอตามลำดับค่ะ ปัญหาอันที่1ก็คือกลุ่มร้องกวนในทารกที่เราเรียกโคลิกเนาะไม่รู้จำกันได้ไหมมีหนังเรื่องโคลิกด้วย นะคะก็แกพบในเด็กอายุ 3-4 เดือนทีนี้ที่เรียกว่าร้องกวนในเด็กเนี่ยมันไม่ใช่ร้องโดยปกตินะมันจะร้องมากกว่าปกติคือร้องต่อเนื่อง เป็นเกิน3ชั่วโมงขึ้นไปนะปลอบเงียบได้ยากขณะเด็กร้องก็หงุดหงิดดูกระวนกระวายบางคนร้องไปแล้วมีตัวเกร็งหรือว่ามีกำมือแน่นแต่ว่าเด็กเองก็ ตาเติมเหมือนเดิมทุกอย่างร้องอย่างเดียวอะหลับหูหลับตาร้องใช้คำนี้ดีกว่าค่ะแล้วก็เวลาที่ร้องเนี่ยมักจะเป็นช่วงเวลาเดิมๆแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเด็กก็มักจะร้องช่วงเย็นก็อาจจะเป็นเรื่องดีของพี่เลี้ยงนะคะเป็นช่วงที่กำลังจะส่งเด็กให้กับผู้ปกครองเขาแต่ว่าเราควรจะรู้เรื่องนี้เพื่อที่ว่าเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยผู้ปกครองในการดูแลเด็กให้ราบรื่นขึ้นนะคะ สาเหตุของโคลิกเนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัดไม่ได้เกิดจากความเจ็บป่วยทางกายแล้วก็จะหายไปเองได้เมื่ออายุ3เดือนนะคะ ทีนี้ประเด็นก็คือโอ้เข้าใจว่าเอ้ยในวัยนี้เด็กบางคนเขาก็จะร้องแบบนี้แหละพอเราเข้าใจแล้วโดยที่ถ้า ไปปรึกษาแพทย์ก็ได้นะคะถ้าคิดว่าไม่มีโรคทางกายใดๆทั้งสิ้นพอเราเข้าใจเนี่ยก็คือทำยังไงให้เด็กสงบเราก็ตอบสนองกับเขาอย่างนุ่มนวลแล้วก็สงบคือเขาร้องเราก็อุ้มเขาคุยกับเขาร้องทำไมไม่สบายตรงไหนแม่อุ้มนะหรือพี่เลี้ยงอุ้มนะและขณะที่เขาดูร้องเยอะมากเนี่ยแล้วบางทีเราเริ่มเหนื่อยก็อาจจะต้องมีไม้ผลัดให้ผู้ใหญ่ท่านอื่นมาช่วยในการที่อุ้มแล้วก็โยกตัวลูบหลังสัมผัสทั้งหมดเนี่ยก็จะช่วยให้เด็กค่อยๆเรียนรู้ที่จะค่อยๆคลามดาวสงบได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็การที่เราอุ้มเด็กทารกมากๆในช่วง6เดือนแรกเนี่ยไม่ต้องกลัวการติดมือเลยอันนี้ยิ่งเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของเด็กทำให้เด็กมั่นคงทางใจมากขึ้นว่าโลกภายนอกเนี่ยปลอดภัยสำหรับเขาเมื่อเขาต้องการการช่วยเหลือเมื่อเขาต้องการการดูแลใกล้ชิดก็มีมือผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาโอบอุ้มให้เขารู้สึกว่าโลกภายนอกนี่มันปลอดภัยนะคะ ส่วนหนึ่งที่ช่วยได้คือไม่ควรให้นอนกลางวันติดต่อกันนานเกินไปคือบางทีเด็กนอนยาวกลางวันแล้วเด็กก็จะไปตื่นเอาตอนเย็นตอนกลางคืนปกติในกลุ่ม 2-3 เดือนแรกเนี่ยเด็กจะนอนประมาณครั้งหนึ่งถ้าเด็กเลี้ยงง่ายเนี่ยค่ะก็ประมาณสัก3ชั่วโมง4ชั่วโมงเด็กก็จะตื่นแล้วแล้วก็ช่วงชั่วโมงในการนอนกลางวันเนี่ยก็จะสั้นลงจะไปนอนกลางคืนยาวขึ้นนะคะ แล้วก็การให้กินนมกินตามปกติไม่ใช่ว่าร้องเมื่อไหร่กินเมื่อนั้นคือดูปริมาณให้มันเหมาะสมกับช่วงวัยนะคะแล้วก็สุดท้ายคือไม่มียาที่ใช้โคลิกได้ผลสิ่งที่ต้องการคือตามหัวข้อ2เลยก็คือตอบสนองต่อเด็กอย่างนุ่มนวลและก็สงบค่ะ แทนทรัมนะคะเด็กที่ร้องอาละวาดนะคะพบบ่อยในช่วงเด็ก 2-5 ปีช่วงที่พีคมากๆเลยคือ2ขวบแต่ถ้าเราเลี้ยงโดยที่ตอบสนองกับเด็กไม่เหมาะสมเนี่ยภาวะที่ร้องอาละวาดเนี่ยจะลากยาวไปถึงเด็ก5ขวบได้นะคะคือถ้าในช่วง2ปีแรกเนี่ยเป็นพัฒนาการตามวัยที่พบได้ถ้าเราตอบสนองอย่างเหมาะสมเนี่ยอันนี้จะหายไปเลยนะ ให้ลองดูวิดีโอนะคะ
Thank you.
ค่ะก็เราจะเห็นภาพเด็กจากวิดีโอเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องเจอค่ะเพียงแต่ว่าการเจออันนี้ถ้าเราตอบสนองอย่างเหมาะสมเนี่ยมันจะเจอในช่วงเวลาสั้นมากๆเลยของวัยเด็กวัยนั้นน่ะแต่ถ้าเราตอบสนองต่อไม่อย่างไม่เหมาะสมเนี่ยจนอายุ3ขวบ5ขวบก็ยังเจอลักษณะร้องดิ้นกับพื้นทิ้งตัวแบบนี้ได้ทีนี้ถ้าเกิดว่าวิธีที่เราจะช่วยให้ง่ายขึ้นนะคะคือก่อนที่จะเกิดเรื่องว่าเด็กร้องอาละวาดเนี่ย พี่เลี้ยงเด็กต้องสังเกตนะคะว่าเราต้องหลีกเลี่ยงการยั่วยุให้เด็กโกรธหรือขัดใจเด็กโดยไม่จำเป็นอันนี้ก็ต้องไปบอกกับที่บ้านด้วยเหมือนกันว่าที่บ้านเขา ไปในทิศทางเดียวกันกับพี่เลี้ยงที่ศูนย์เด็กเล็กไหมนะคะแล้วก็เราก็จัดการเรื่องของการดูแลเด็กในชีวิตประจำวันนะคะให้เป็นไปอย่างนุ่มนวลเนาะก็คือและอีกอันนึงก็คือเวลาที่เขาทำพฤติกรรมที่ดีเนี่ยเด็กเวลาเขาจะเอาอะไรแล้วเขาชี้บอกเขาพูดบอกหรือเขาเดินเข้ามาหาหรือเวลาเขาหงุดหงิดใจแล้วเขาใส่หัวว่าไม่เอาเนี่ยทั้งหมดนี่คือดีพี่เลี้ยงก็ต้องชื่นชมนะผู้เลี้ยงดูก็ต้องชื่นชมว่าเอ้ยทำอย่างเงี้ยดีจังเลยไม่ร้องไม่ทิ้งตัวกับพื้นอย่างเงี้ยชอบนะแล้วก็ถ้าผู้เลี้ยงดูเด็กเนี่ยมีขอบเขตให้เด็กปฏิบัติอย่างชัดเจนเนาะร่วมกับการที่ เรากับเขาเนี่ยผูกพันที่ดีต่อกันเนี่ยแล้วก็ปฏิบัติตัวอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็จะช่วยให้พฤติกรรมที่เด็กร้องอาละวาดหรือแผงฤทธิ์เนี่ยลดลงแล้วก็หายไปในที่สุดนะคะแล้วก็ถ้าพ่อแม่หรือพี่เลี้ยงดูเด็กเนี่ยมีอารมณ์โต้ตอบหรือคอยตามใจเด็กอยู่เสมอเมื่อเด็กร้องอาละวาดเนี่ยก็ยิ่งทำให้พฤติกรรมร้องอาละวาดเนี่ยยังอยู่มากขึ้นนานขึ้นเนาะอันนี้คือก่อนที่จะเกิดเหตุเนาะกรณีที่เขาเกิดว่าร้องอาละวาดแล้วอย่างในวิดีโอเมื่อกี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือไม่ตามใจแล้วก็ไม่ต้องมีโกรธไม่ต้องมีทำกิริยาตีเด็กหรือไม่ต้องทำอะไรความรุนแรงทั้งสิ้นเลยคือตอบสนองอย่างสงบนะคะถ้าเป็นเด็กเล็กเนาะก็ใช้วิธีเบนความสนใจไปสู่เรื่องอื่นยกตัวอย่างเช่นเด็กบางคนอยากได้แก้วที่มันแตกได้เนี่ยเอาไปดื่มน้ำแต่เราบอกว่าให้ไม่ได้สิ่งที่เราจะจัดการก็คือรีบเก็บแก้วใบนั้นออกไปจากสายตาเด็กแล้วก็ยื่นแก้วใบใหม่ที่ดูแล้วน่าสนใจเนี่ยให้เด็กแทนอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ใช้ได้นะคะถ้าเด็กโตที่พูดรู้เรื่องแล้วนะคะก็อธิบายสั้นๆว่าไม่ได้แก้วมันจะแตกนะถ้าจะใช้เนี่ยมีแก้ว2ใบนี้ให้เลือกเนี่ยแก้วเบนเทนใบหนึ่งแก้วมิกกี้เมาส์ใบหนึ่งหนูจะเลือกใบไหนอันนี้เป็นต้นก็เป็นตัวช่วยที่ทำให้ลดเรื่องการร้องอาละวาดเนาะแต่ทีเนี้ยถ้าภาวะร้องอาละวาดนี่มันเป็นบ่อยแล้วมันเป็นรุนแรงเนาะก็ให้พี่เลี้ยงเนี่ยลองดูสัมพันธภาพระหว่างตัวเด็กกับที่บ้านด้วยเป็นแบบไหนและถ้าทั้งหมดทั้งมวลดูมันเยอะมากๆเลยเนี่ยแล้วเราไม่มั่นใจเราจัดการแล้วก็ยังภาวะนี้ก็ยังอยู่ก็ควรจะส่งปรึกษาแพทย์นะคะ เรื่องถัดไปก็คือเรื่องก้าวร้าว ก็เจอได้เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นเวลาบางทีเนี่ยเด็กไม่พอใจปุ๊บเด็กก็ไปตีพี่เลี้ยงเลยหรือไปตีพ่อแม่เลยไม่พอใจก็ตีเลยหรือบางทีไปตีเพื่อนเลยอย่างเงี้ยอันนี้มันเริ่มต้นของพฤติกรรมก้าวร้าวแล้วซึ่งเด็กเองก็ไม่ได้ตั้งใจนะอาจจะหมายความว่าเคยทำแล้วเขาได้รับการตอบสนองว่าเอ้ยได้ตามที่เขาต้องการเป็นต้นเนาะ ทีเนี้ยต้องเข้าใจนิดนึงว่าในเด็กวัยนี้เขาเพิ่งเริ่มปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมอ่ะเขามีภาษาพูดที่เริ่มมาละเด็ก2ขวบเนี่ยไม่เอาไปด้วยเปิดตูอะไรอย่างเงี้ยแต่ความพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากต้องการทั้งหมดเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ทั้งหมดขณะเดียวกันความเข้าใจในสิ่งที่พี่เลี้ยงหรือผู้ใหญ่บอกกับเขาเนี่ยเขาก็อาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดดังนั้นเขาอยู่ในช่วงที่เขากำลังทดลองว่าเอ๊ะยังไงถึงจะเหมาะสมเด็กกำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาทักษะในการควบคุมตัวเองแต่ขณะเดียวกันความหงุดหงิดคับข้องใจก็ยังมีอยู่เนาะดังนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจพัฒนาการตามวัยก่อนแล้วเราก็จะช่วยยังไงให้เด็กเนี่ยสามารถจะมีทักษะในการควบคุมตัวเองได้เนาะทีนี้ถ้าพฤติกรรมก้าวร้าวของเด็กเนี่ยอันนึงที่ต้องประเมินเนาะก็คือว่าเด็กอยู่ในครอบครัวที่ไม่สงบสุขหรือเปล่ามีการลงโทษรุนแรงไหมถ้ามันมีทั้งสองส่วนนี้โอกาสที่เด็กจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวก็จะเจอได้บ่อยเนาะหรือจริงๆเด็กมีโอกาสสัมผัสเรื่องของความก้าวร้าวตามสื่อต่างๆอันนี้ก็จะทำให้รู้สึกว่าอ๋อเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติเนาะยกตัวอย่างเช่นไม่พอใจแล้วก็ แถวแถวบ้านทีไรก็ตีกันตบกันเอาไม้ไปตีกันเอาปืนยิงกันอันนี้มันกลายว่าทำให้เด็กค่อยๆสะสมนะคะพฤติกรรมก้าวร้าวค่ะ ทีนี้เราจะช่วยยังไงได้นะคะ ก็คือการให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสแบบว่าได้ทำได้ด้วยตัวเองอะในขอบเขตที่เหมาะสมไม่บังคับหรือขัดใจเด็กโดยไม่จำเป็นยกตัวอย่างเช่น เด็กเขาอยากจะเล่นเป็นช่วงเวลาที่จะเล่นข้างนอกอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราจัดพื้นที่ถ้าเป็นพื้นที่ที่เป็นสนามเด็กเล่นไม่มีแหล่งน้ำเนี่ยเราปล่อยให้เขาเล่นอิสระได้แต่ถ้าเกิดเขาจะไปแหล่งน้ำเนี่ยเราก็คือจะบอกเลยว่าไม่ได้ถ้าแจ้งกันล่วงหน้าแล้วก็ให้พื้นที่เล่นที่มีความเหมาะสมกับเด็กเนี่ยอันนี้ก็เป็นให้โอกาสเด็กว่าอยากจะเล่นตัวไหนเล่นแบบไหนไม่บังคับกันโดยไม่จำเป็นเนาะและขณะเดียวกันก็คือเราต้องไม่ใช้ความก้าวร้าวกับเด็กเวลาไม่พอใจเนี่ยเราส่งเสียงกับเด็กหรือเราโยนของอะไรให้เด็กทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอย่าง ให้เขาเนี่ยในการจัดการอารมณ์ตัวเองได้เนาะแล้วก็ทุกครั้งที่เด็กมีพฤติกรรมก้าวร้าวไม่ว่าจะเป็นไปตีคนอื่นโยนข้าวของทิ้งหรือบางคนก็ดึงผมตัวเองแบบนี้ก็ต้องจับหยุดทุกครั้งแล้วเราก็ต้องบอกเด็กว่าอันเนี้ยทำไม่ได้บอกที่พฤติกรรมไม่ได้บอกเขาว่าเป็นเด็กดีหรือเด็กไม่ดีก็จะบอกเขาเลยว่า หนูทำตีตัวเองอย่างนี้ไม่ได้นะมันเจ็บนะหรือหนูมาตีพี่เลี้ยงบอกว่าหนูตีไม่ได้นะพี่เจ็บนะอันนี้เป็นต้นคือจับหยุดแล้วพูดด้วยเนาะจัดการด้วยความสงบและจริงจังทุกครั้งค่ะ แล้วก็กรณีที่เขามีเหตุว่าไปตีกับเด็กคนอื่นเนี่ยวิธีก็คือถ้าเด็กตีด้วยกันก็คือจับเด็กทั้งสองฝ่ายแยกกันเลยแล้วก็จับนั่งแล้วก็สงบไม่พูดทุกอย่างเงียบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังเหมือนกันไปตีเด็กคนอื่นก็เต็งก็ต้องจับเด็กคนที่ไปตีคนอื่นเนี่ยออกมาไอ้เด็กคนที่ถูกตีก็ จับมาว่าเอามาดูแลว่าเป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหนบ้างแต่คนที่ไปตีคนอื่นเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวสงบก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็เข้ามาคุยกับเขาอีกรอบนึงดังนั้นก็คือเราก็จะให้ความดูแลทั้งสองฝ่ายเพียงแต่ณจังหวะที่มีความรุนแรงมีความตีกันตรงนั้นน่ะจับสงบก่อนเนาะแล้วก็ค่อยมาคุยทีหลังแล้วก็สอนให้เด็กมีทักษะในการที่จะจัดการอารมณ์ตัวเองในการที่จะบอกว่าโกรธแล้วนะไม่ชอบนะถ้าเด็กพูดออกมาแบบนี้หรือบอกความต้องการได้แบบนี้เป็นการที่เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เด็กเนี่ยจัดการอารมณ์ตัวเองได้แล้วก็ลดความหงุดหงิดตัวเองลงนะคะ เมื่อกี้เราก้าวร้าวเนาะอีกอันนึงก็กลับมาที่โตขึ้นอีกหน่อยอ่ะคือบางคนยังดูดนิ้วอยู่เนาะดูดนิ้วก็เป็นเรื่องเล็กๆนะแต่ว่าส่งผลต่อสุขภาพเพราะว่าส่งผลต่อสุขภาพช่องปากแล้วก็สุขภาพที่นิ้วมือบางคนเนี่ยดูดนิ้วจนกระทั่งเป็นติดเชื้อที่เล็บหรือบางครั้งเด็กบางคนเนี่ยดูดนิ้วเยอะมากๆจนกระทั่งมีผลต่อการสบฟันนะคะ จริงๆในช่วง 1-2 ปีแรกเนี่ยเราก็พอยอมรับเรื่องการดูดนิ้วนะแต่หลังจากที่1ปีไปแล้วเนี่ยถ้ายังดูดนิ้วตลอดเวลาเนี่ยบางทีต้องมาดูว่ามันเกิดจากที่เด็กเหงาหรือเปล่า หรือว่าเด็กง่วงนอนหรือว่าเด็กไม่มีอะไรทำหรือมันไม่มีคนดูแล อันนี้ก็จะต้องไปจัดการตรงส่วนนั้นถ้าเด็กเกิดจากเหงาก็ต้องมีการเข้าไปดูเข้าไปเล่นด้วยกับเด็กเนาะ แล้วก็การดูดนิ้วเนี่ยก็จะลดน้อยลงแล้วก็หายไปได้ก่อนอายุ 3-4 ปีนะคะ วิธีช่วยจัดการเรื่องเด็กดูดนิ้วถ้าเกินอายุ1ปีไปแล้วเนี่ยก็คือใช้วิธีเบนความสนใจก็ดึงมือออกเอามือเด็กเนี่ยมาเล่นอย่างอื่นแทนยกตัวอย่างเช่นเขากำลังดูดนิ้วเราก็จับมือมามาแล้วมาเดี๋ยวพี่นวดมือให้เดี๋ยวครูนวดมือให้ไหนมือเป็นยังไงสิไหนหงายมือสิไหนคว่ำมือสิคือชวนเล่นอย่างอื่นแทนไม่ดุไม่ตำหนิหรือจับมือบังคับคือทำเนียนๆไปเลยเนาะแล้วกรณีที่ในเด็กวัยนี้บางทีจะใช้ ช่วงนอนเนี่ยการใช้ดูดนิ้วเป็นการกล่อมตัวเองหลับเนี่ยก็ยังพอจะยอมรับได้แต่พอเขาเริ่มเคลิ้มเนี่ยก็เอาดึงมือออกจากปากได้นะคะถ้าอายุ 3-4 ปีแล้วยังดูดนิ้วอยู่เนี่ยอันนี้ต้องอธิบายกับเด็กแล้วคุยกับเด็กก่อนว่าการที่ดูดนิ้วเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะเขาชอบไหม เขาคิดว่ายังไงอะไรเงี้ยค่ะเราก็ฟังเด็กแล้วเราบอกว่าจะดีมากเลยถ้าหนูไม่ดูดนิ้วหนูคิดยังไงแล้วก็คุยกับเด็กถ้าส่วนใหญ่เด็กมักจะบอกว่าเขาก็ไม่อยากดูดนิ้วเขาไม่อยากจะนิ้วไม่สวยนิ้วซีดๆหรือเขาไม่อยากว่าฟันไม่สวยอะไรเงี้ย ก็ให้เด็กเลือกว่าทำยังไงดีถึงจะเตือนได้เด็กส่วนใหญ่ก็จะชอบสติกเกอร์ค่ะเอาสติกเกอร์หรือพลาสเตอร์ที่มันมีลายน่ารักน่ารักติดที่นิ้วเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวเตือนเขาเด็กก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำได้กลับกลายไปว่าการที่ทำให้เด็กเลิกดูดนิ้วเนี่ยสร้างให้เขาเนี่ยมีความภูมิใจในตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำได้ฉันเลิกดูดนิ้วได้แล้วก็ชื่นชมนะคะชื่นชมว่าทำได้ไม่ไปดุว่าถ้ายังทำไม่ได้ ให้มองที่ในทางเส้นทางบวกค่ะ เด็กบางคนก็มีประเด็นเรื่องไม่อยากกินอาหารปฏิเสธอาหารก็มันจะเป็นกลุ่มเด็กถ้าจำได้นะคะวิดีโอที่สอนแรกๆอะค่ะจะแบ่งเด็กเป็นกลุ่มเด็กเลี้ยงง่ายเด็กเลี้ยงยากนะแล้วก็เด็กที่ใช้เวลาในการปรับตัวแล้วก็เด็กที่แบบว่ามีลักษณะบุคลิกฐานอารมณ์เป็นแบบผสมผสานในกลุ่มที่กินยากอะมักจะสัมพันธ์กับกลุ่มเด็กเลี้ยงยากเขาก็พบว่าส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากสรีระของเขาอะที่มันทำให้เขาเป็นเรื่องยากประสาทสัมผัสในการรับอาหารในการบดเคี้ยวทั้งหลายเนี่ยมันไวทำให้เด็กเจออาหารใหม่ๆอะไรเนี่ยเด็กก็เลยเลือกกินหรือว่าไม่อยากกินอาหารในบางกลุ่มที่มีกลิ่นหรือว่ามีความเหนียวเป็นต้นเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราฝึกสุขนิสัยเนี่ยให้ถูกต้องเนี่ย มันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเองโดยที่ไม่ต้องบังคับเคี่ยวเข็นมากเกินไปนะคะยิ่งถ้าบังคับมากเนี่ยการกินของเด็กก็ยิ่งมีปัญหานะคะ ทำยังไงบ้างเอาเริ่มต้นทำยังไงคือต้องใช้เวลานะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเด็กปฏิเสธอาหารเนี่ย ถ้าเขาอยู่กับเรามาก่อนเนี่ยเราเตรียมเด็กมาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเราจัดเมนูอาหารให้หลากหลายจัดที่กินเป็นเรื่องเป็นราวก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าพี่เลี้ยงบังเอิญไปรับเด็กเมื่อโตแล้วมาอยู่ในศูนย์เด็กเล็กแล้วปรากฏว่าเป็นเด็กที่กินยากไม่ค่อยกินข้าวอย่างเงี้ยพอมาอยู่ที่ศูนย์เด็กเล็กเนี่ยช่วงแรกก็จะต้องปรับตัวหน่อยวิธีการที่แนะนำก็คือจัดเวลาให้เด็กกินอาหารเป็นมื้อที่แน่นอนนะคะไม่เกิน30นาที ทีนี้บรรยากาศการกินโต๊ะเตอะเนี่ยก็ต้องสะอาดสะอ้านไม่ได้ว่าโหกลางแดดร้อนเนาะแล้วก็ต้องสงบแล้วก็กินพร้อมๆกันบรรยากาศการกินที่พร้อมกันเนี่ยมันทำให้เขาเรียกว่าเป็นแรงกดดันของหมู่คณะก็จะทำให้เด็กอยากจะกินเพิ่มมากขึ้นนะคะไม่เปิดทีวีหรือว่าไม่มีสิ่งอื่นที่ดึงดูดความสนใจเนาะแล้วก็เตรียมอาหารที่เด็กชอบถ้าเด็กมีส่วนร่วมในการจัดโต๊ะด้วยทำอาหารเตรียมอาหารบางอย่างด้วยที่มันเหมาะสมกับวัยเนี่ยเด็กพอถึงมื้ออาหารเนี่ยยิ่งอยากกินใหญ่เลยนะคะแล้วก็ในระหว่างมื้ออาหารเนี่ยก็ไม่จัดอาหารหรือจัดขนมอย่างอื่นแทรกระหว่างมื้อนะแล้วก็ถ้าเด็กกินได้ดีเนี่ยก็ต้องชื่นชมเลยนะว่าโอ้โหวันนี้กินหมดถาดเลยเยี่ยมมากกินขนมต่ออีกสักหน่อยไหม เนี่ยโดยที่ต้องบอกว่าไอ้ขนมเนี่ยไม่ใช่เงื่อนไขต่อรองนะไม่ต้องให้โดยเป็นเงื่อนไขต่อรองทุกครั้งนานๆทีก็ได้ค่ะ ให้ดูภาพเนาะ คือในเด็กบางคนกินยากเนี่ยส่วนหนึ่งคือเขาไม่ได้โอกาสได้กินด้วยตัวเองไงถ้าเด็กได้โอกาสกินด้วยตัวเองเนี่ยมันจะเหมือนสนุกไปด้วยกับการกินน่ะเนาะนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยยากมากๆก็ให้ช่วยในระหว่างมื้ออาหารเลยว่าก่อนทำอาหารวันนี้จะทำอะไรกินดีแล้วถึงเวลาเขาก็จะได้อยากกินนะคะเดี๋ยวลองเปิดวิดีโอนะ
ละเอียดหรือเปล่า
ไหนตำกุ้งเหรอลูก
อ่ะตำไป เออตำเถอะเออน่าจะให้ละเอียดแล้วน่ะ อืมอืม
ให้เด็กมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยทำอาหารกลายเป็นเรื่องสนุกไป
ตำแล้ว ตำแรงๆออกแรงๆออกแรงๆโอ้ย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 
แล้วเขาเหมือนได้ทดลองทำด้วยและขณะเดียวกันเด็กก็รู้สึกว่าเด็กวัยนี้เริ่มเป็นตัวของตัวเองอ่ะการที่เขาได้ทดลองทำอะไรด้วยตัวเองเนี่ยเขายิ่งทำให้เขาเกิดความภูมิใจ แล้วก็มาสัมพันธ์กันกับผลสุดท้ายของอาหารเนี่ยเขาได้ชิมด้วย ยิ่งทำให้เขาสนุกได้เลย ค่ะ เรื่องของการไม่ยอมนอนเมื่อถึงเวลาเข้านอนเนาะก็พบได้ตั้งแต่ 6-9 เดือนเป็นต้นไปนั้นเด็กเริ่มสนใจโลกภายนอกเยอะนะคะ ทีนี้บางส่วนเนี่ยเกิดจากการที่เราไม่จัดเวลาการนอนให้เป็นเวลาสม่ำเสมอนะแล้วก็บางส่วนก็เกิดจากการที่เด็กเนี่ยคือติดแม่กลัวว่าถ้าหลับไปแล้วนี่เป็นพัฒนาการทางด้านจิตใจของเด็กนะคะ กลัวที่ถ้าหลับไปแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าพ่อแม่จะหายไปก็ไม่อยากนอนนะคะ หรือบางคนก็มีประเด็นเรื่องนอนดึกตื่นสาย นอนกลางวันมากนะก็เลยทำให้ตอนกลางคืนก็เลยไม่ยอมนอน ซึ่งอันนี้บางทีไม่ได้เกิดตอนกลางคืนอย่างเดียวนะ บางทีกลางวันก็เกิดนะ ซึ่งเราที่ศูนย์เด็กเล็กเองเนี่ยก็ต้องให้เด็กนอนกลางวันเนาะ การที่เด็กนอนกลางวันในกลุ่มเด็กเล็กเนี่ยค่ะ ส่งผลดีต่อเรื่องพัฒนาการของสมอง แล้วก็ส่งผลดีต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย รวมทั้งการควบคุมอารมณ์ของเด็กด้วย เพราะนอนพอเนี่ยการจัดการอารมณ์ของเด็กเนี่ยก็เป็นไปในทิศทางที่ดีโดยอัตโนมัติค่ะ สิ่งที่ช่วยนะคะก็คือสร้างมาก่อนเลยว่าเฮ้ยเราจะเตรียมลูกเรื่องของสุขนิสัยการนอนว่า นอนเข้านอนเป็นเวลาเนาะแล้วก็ตื่นนอนเป็นเวลาเพื่อให้เด็กเนี่ยมีวงจรการนอนที่ดี ยกตัวอย่างเช่นตอนกลางวันเนี่ยพอเขากินข้าวกลางวันเสร็จแล้วเนี่ยเราพาเขาไปแปรงฟันล้างไม้ล้างมือปุ๊บเนี่ยเด็กก็จะรู้แต่อัตโนมัติเลยว่าเดี๋ยวจะต้องเข้านอนละรวมทั้งอาจจะมีบรรยากาศสิ่งแวดล้อมคือปิดผ้าม่านแสงให้มันน้อยๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งหมดก็จะทำให้เด็กค่อยๆปรับตัวเองให้เป็นวงจรการนอนที่เราจะจับเขานอนกลางวันได้ดีขึ้นเนาะ หรือบางคนเนี่ยเขามีความกลัว คืององแงมากขึ้น เวลาที่จะนอนยิ่งงองแงไม่อยากนอนใหญ่เลย การที่เขามีตัวตุ๊กตาหรือหมอนอะไรที่เขามีความผูกพันจากที่บ้านมาแล้วมานอนด้วยกันเนี่ยก็จะช่วยลดความกังวลแล้วก็ช่วยให้เด็กหลับได้ง่ายขึ้น ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่เราจะพบบ่อยนะก็คือเรื่องของเด็กซนนะคะนะทีนี้การดูแลเด็กซนเนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยที่เราจะช่วยเหลือเขาเนี่ยสุดท้ายค่ะช่วยให้เด็กพัฒนาทักษะการควบคุมตัวเองแล้วก็ลดปัญหาทางอารมณ์ เด็กที่ซนมากๆเนี่ยการจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมให้ปลอดภัยบรรยากาศสงบของเล่นก็ไม่เอามากระจายจนเลอะเทอะไปหมดแยกเป็นหมวดหมู่ให้ชัดเจนเนาะพวกนี้ก็จะทำให้ไม่มีสิ่งกระตุ้นมากเด็กก็จะควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น แล้วก็การคุยกับเด็กว่า จะให้เด็กทำอะไรแบ่งคำสั่งเป็นลำดับขั้นตอนย่อยๆยกตัวอย่างนะ ตอนนี้เนี่ยจะเป็นการเล่นบล็อกกับเล่นรถหนูจะเล่นอะไร ให้เลือกเล่นสักหนึ่งอย่าง เล่นทีละอย่างอย่างเงี้ยเป็นต้นเด็กก็จะเข้าใจแล้วเขาได้พื้นที่เล่นแล้วก็ได้มีสิทธิ์เลือกว่าจะเล่นอะไรแล้วก็กิจวัตรประจำวันก็สม่ำเสมอ เนาะเป็นเหมือนเดิมทุกๆวันตอนเช้ามาถึงเอากระเป๋าไว้ตรงนี้รองเท้าไว้ตรงนี้พอทำได้เสร็จเอาสติ๊กเกอร์ไปหนึ่งอันอันเนี้ยเด็กก็จะค่อยๆมีวินัยในตัวเองรู้ระเบียบที่จะต้องปฏิบัติมันก็จะไม่เกิดการหงุดหงิดกันทางอารมณ์ระหว่างคนเลี้ยงและตัวเด็กเนาะ อีกที่สำคัญก็คือการจัดเวลาเล่น คือในเด็กที่ซนเนี่ยมันต้องมีเวลาให้เขาเล่นทีเนี้ยการเล่นแต่ในบ้านเนี่ยอาจจะไม่พอมันต้องเป็นการเล่นที่มันเป็นเคลื่อนไหวร่างกายเยอะๆให้เขาได้ปล่อยพลังคือจัดเวลาเล่นทั้งในบ้านและนอกบ้านเนาะแล้วก็กรณีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงตารางกิจกรรมเนี่ยต้องบอกกับเด็กล่วงหน้าเพื่อที่จะช่วยลดความขุ่นข้องหมองใจนะให้เด็กเข้าใจนะคะและขณะเดียวกันถ้าเด็กเขาสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้อยู่ในวินัยอยู่ในกติกาเล่นเสร็จแล้วเก็บของเล่นแล้วไม่โยนเข้าของทิ้งทั้งหลายเนี่ยพวกนี้ก็จะช่วยเราพอเราเด็กทำได้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องจัดการก็คือชื่นชมเด็กเลยโอ้ยวันนี้เล่นแล้วของเล่นไม่พังด้วยเก็บของเรียบร้อยอีกต่างหากแบบนี้ครูชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็ในเด็กบางคนที่เป็นลักษณะเป็นซนจากภาวะซนสมาธิสั้นและจำเป็นต้องกินยาถ้ามีเนี่ยก็คุณครูพี่เลี้ยงก็ช่วยดูแลให้เหมาะสมค่ะ การเล่น ก็จะเห็นว่ามีการเล่นในบ้านการเล่นนอกบ้านนะคะการที่เด็กได้ปล่อยพลังแบบถูกที่ถูกทางจัดสิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัยให้อิสระเด็กได้เลือกเล่นในรูปแบบต่างๆที่มันปลอดภัยเนี่ยก็จะทำให้คนเด็กกลุ่มที่เป็นเด็กซนเนี่ยได้ปล่อยพลังได้เหมาะสมเนาะแล้วก็ลดความเสี่ยงเรื่องการที่ต้องขัดแย้งกันระหว่างผู้เลี้ยงดูผู้ใหญ่กับตัวเด็กนะคะ ค่ะ ก็จบในเซสชันแรกนะคะ